โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Fibo Extension นะครับ ว่าเราควรจะวัดจากสวิงไหน เพื่อหาเป้าของการเข้าซื้อและการเข้าขายนะครับ ตัวอย่างนี้เป็น pattern หนึ่งในของเทรนขาขึ้นนะครับ เกิดเบรกรูปแบบนี้เกิด ช่วง sideway แบบนี้ในระหว่างเทรนขาขึ้น เราจะพิจารณาเข้าเทรดยังไง แล้วเราก็ จะใช้ extension เข้ามาวัดจุดไหนบ้าง เทรน หลักๆเลยคือกราฟเกิดเทรนขาขึ้นเนาะ คือโอเค นี่คือ สมมตินะครับ โอเค สมมติว่ากราฟ เกิด pattern แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดใหม่ดีกว่า โอเค สมมุติว่ากราฟ เกิด pattern แบบนี้แล้วเราควรจะ ใช้ extension ตรงไหน หนึ่งเลยเราต้องดู pattern ก่อนครับว่า อันนี้คือ high สูงสุดที่เขาทำได้นะครับ โอเค อันนี้คือ low เราต้องแยกpattern ก่อน ก็อันนี้เป็น high สักครู่นะครับ โอเค อันนี้เป็น high แล้วก็ บริเวณนี้เป็น low นะครับ เอาแบบง่ายๆ basic basic เลย กราฟเกิดแค่นี้เนาะสมมติว่ากราฟมันเกิดแค่นี้ เราดูว่า หนึ่งเลยเราเห็นอะไรจุดจับ expansion อยู่ตรงนี้ นี่เลยจุดที่1จุดที่ 1 เราจับเลยครับใช้ Fibo Extension กลาง สักครู่นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้ามาให้ดูครับ ABC จะง่ายต่อการ โอเค วัดที่ swing A แล้วก็มาที่ swing B แล้วก็ มาที่swing C นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ระดับที่มีนัยสำคัญนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวต้องเลื่อนให้มันพอดีนิดนึงนะ หรือว่า โอเค แล้วก็ โอเค คราวนี้ นัยยะสำคัญของเราจะอยู่ตรงไหน เราจะให้ low ตรงนี้เป็นliquidity นะครับ low ตรงนี้จะเป็น liquidity คือเขาต้องเบรกลงไปแน่นอน มันเป็น pattern ของเขานะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเอา low low ออกก่อน แก้ไขใหม่ แก้ไขใหม่นะครับ ผมจับไม่ได้เลย โอเค นี่คือ low นั่นคือ high แล้วก็เราจับ extension ใหม่ จับ extension ลงมา swing A swing B แล้วก็C คราวนี้เราต้องมาดูจุดทับซ้อนว่าบริเวณที่มีความเป็นไปได้ก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้เป็นโซนเข้าซื้อหรือเรียกในรูปแบบของ ad ก็คืออาจจะเรียกเป็น break block นะครับ break block จะต้องมี low ที่เป็น liquidity แล้วก็จะมี low ที่เกิดแรงซื้อหรือ impulse ขึ้นไปครับ ตรงนี้แรงซื้อบริเวณนี้ โอเค ผมลบออกเลย คราวนี้กราฟลงมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาบริเวณกลางๆนี่มาระหว่าง 4236 กับ 4764 โอเค การ limit order ของเราก็อาจจะวางที่นี่ก็ได้ครับ 4236 แล้วก็คำนวณ lot size ให้ดีๆกับเหมาะสมกับ SL ของเรา SL เราก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรง 5318 หรือว่าจะชิดกรอบไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นจุดที่มันใช่ มันจะไม่ลงไปกิน stop loss เรา โอเค take profit เราก็อาจจะอยู่ที่ high เลย โอเคเนาะ pattern การเข้าซื้อนี้ก็การใช้ expansion ของรูปร่างหน้าตา pattern ของเทรนขาขึ้นนะครับ เป็น up trend นะครับ เป็น up trend โอเค เดี๋ยวคราวนี้กราฟขึ้นไปบริเวณนี้เราก็ย่อมา ย่อมาแล้วก็ไปต่อ นี่ครับ pattern ของกราฟรูปแบบนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือโซนที่มีนัยสำคัญเลยคือโซนนี้เป็น pattern ในการ หาจุดเข้าซื้อนะครับ ก็จะมี low 2ตัวนี้จะเป็น liquidity pool นะครับ จะมีการทดสอบ 2 ครั้ง บริเวณนี้เราจะไม่เข้าซื้อนะครับ เราจะมารอเข้าซื้อบริเวณที่เป็น break block ก็คือการตีโซน break block ก็จะตีจาก low ของ สักครู่นะครับ ไปวาดเล่นตรงนั้นซะแล้ว low จากชุดนี้ครับ low จากชุดนี้ แล้วก็ low จากชุดนี้ครับ ที่เป็นสวิงหลักของ pattern โอเค เราก็จะตีเบ็ดเสร็จปุ๊บ เราก็จะวัด expansion ถ้าเขาไม่มีจุดให้เราวัดเนี่ย เราอย่าไปเข้าเทรดนะครับ เขาไม่มี pattern หรือไม่มีรูปร่างสวิงให้เราวัด หรือมันอัลกอริทึมมันไม่ชัดเจนพอก็จะไม่เข้าเทรดครับ โอเค แล้วก็ดูว่ามีโอกาสไปต่อไกลๆไหม ก็เห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็เป็น liquidity เหมือนกัน เป็นมีการทดสอบหลายครั้งแล้วก็ทำลายออกไปได้ แล้วก็ลงมาเข้าซื้อ ลงมา Retracment บริเวณนี้ เราอาจจะใช้ Fibo Retracment ก็ได้นะครับ ในการเข้าซื้อจังหวะที่เราไม่ได้เข้าบริเวณ break block เรามาไม่ทัน เราก็รอจังหวะที่เขาย่อมา เทคนิคเหมือนเดิมเลย เวลาเขาย่อมานะครับ อันนี้สมมุติว่าเราไปดูใน lower time frame นะครับ เหมือนเดิมเลย มันก็จะมีแบบนี้ แล้วก็นี่เลย ก็จะมี pattern ประมาณนี้ครับ สมมติว่าเราก็วัด expansion จากบริเวณข้างบนนั่นเลย อันนี้เป็น pattern ง่ายๆนะครับ ลองไปฝึกหา pattern รูปแบบนี้ให้ชินตาก่อนนะครับ แล้วค่อยหา pattern ใหม่ๆ เดี๋ยว pattern ใหม่ๆ เดี๋ยวตัวแอดจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะหาเวลาว่างมาทำคลิปเกี่ยวกับ pattern การใช้ expansion ให้นะครับ เพราะว่าบาง pattern ถ้าเราวัดไม่ถูกหรือวัดทุกจุดเลยมันก็ไม่มีนัยสำคัญเลยครับ เราต้องเล่นให้มันเป็น pattern ไป เป็นรูปแบบ set up set up ไปครับ พอเราวัดสมมุติว่าเราวัด expansion ตรงนี้ลงมา อันนี้แอดวาดผิดมาระดับ expansion บริเวณ 4236 กับ 4764 อยู่ทับซ้อนกับแนวรับบริเวณนี้ แล้วก็ตรงกับ Fibo Retracement 50-60% เราก็จะเข้าซื้ออะไร มันมีจุดทับซ้อนกันหลายทางเทคนิค โอเค ก็ pattern ดูเป็นลายชาร์ตแล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูเป็นกราฟจริง โอเค เรามาดูกราฟจริงกัน ลักษณะ pattern คล้ายๆกันนะครับ ก็ พอเรามาดูเป็นแท่งเทียนเราก็ต้องใช้ ไส้ของแท่งเทียนแล้วก็ base ของแท่งเทียนให้เป็นประโยชน์นะครับ คราวนี้เรามาดู pattern โอเค ก็ pattern เขาก็ สร้าง base ตรงนี้แล้วก็ทำ high แล้วก็ทำ low แล้วก็ทำ high แล้วก็ เหมือนกำลังจะ ทำ low นะครับรอบนี้ การที่เขาจะทำ low เราก็ หนึ่งเลยเราก็ต้องดูก่อนว่าบริเวณ high เขาทำ pattern อะไรไว้เขาเกิด liquidity เรียบร้อยแล้ว โอเค พอเกิด liquidity ปุ๊บเราก็เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เกิด liquidity แล้ว เราจะหาจุดเข้าซื้อยังไง ในรูปแบบ pattern ที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี้ หนึ่งเลยเราก็หา demand ก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็น demand โอเค แต่ว่าเห็นไหมว่ามีการ overlap มีการ rejection ของไส้เยอะมาก เราก็จะมองข้าม base เราจะตีแบบนี้เลยก็ กว้างไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวแอดจะมาสอนเทคนิคนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเราต้องดูว่าอันนี้เป็น low low ล่าสุดที่เขาทำไว้นะ ของชุดนี้ ของชุดนี้ครับผม โอเค โอเค ให้ แล้วก็ low โอเค คราวนี้เราก็ มาดู บริเวณจุดที่เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ บริเวณนี้ ว่าเราควรจะ ทำยังไงก็ได้ให้มันลด RR ลง ลดกรอบให้มันเล็กลง ให้มันแคบลงเพื่อ การเข้าจุด เพิ่ม RR ลด SL เราก็ต้องมาดูว่าไส้นี้มีนัยสำคัญอะไรไหม ไส้นี้ คล้ายๆ pattern ของ break block เลย ก็คือการ pattern ของ break block สามารถ เข้าที่ไส้ได้เลยนะครับ ใช้ไส้ในการ set up ได้เลย โอเค คราวนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือเรารอดูแท่งต่อไปโอเค มีการ drop ลงมา เห็นไหมครับ คราวนี้เราเห็นอะไรครับ เราเห็น base ตรงแท่งนี้ base แท่งนี้เราจะวัดเหมือนที่ทำรูปร่างเมื่อกี้เลยก็วัดจาก high แล้วก็ low แล้วก็ย้อนกลับไป high นะครับผม แต่คราวนี้ เราเห็นไหมครับว่าระดับ 4236 กับ 4764 มันไม่ตรงกับบริเวณ break block ของเรา ดังนั้นเราก็จะลบทิ้งไปครับ แล้วก็ จะเพิ่มโซน 6918 กับโซน 6 ไปนะครับ โอเค แต่ว่าในความคิดของตัวแอดนะ ใน setup แบบนี้มันต้องลงมาต่ำกว่าตรงนี้ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้จะเป็น liquidity นะครับ ต้องเกิด stop hunt บริเวณliquidity ก็อาจจะต้องใช้ Retracment แทนนะครับ Retracment ก็ตี swing high แล้วก็ขอโทษครับ ขออภัยครับ ตี swing low แล้วก็ดึงไปหา swing high ครับผม โอเค คราวนี้เราก็ดูว่าระดับไหนมันอยู่ในโซนของ break block บ้าง เราก็เห็นไหมครับว่ามี 89 ด้วย โอเค โอเค แอดเห็นจุดจับสวิงแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้มองไม่ชัด คราวนี้เราได้จุดจับ extension แล้ว โอเค คราวนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราขยับใหม่ก่อน โอเค คราวนี้ไหมครับ เห็นว่า Retracment กับ expansion อยู่ทับซ้อนกันเลย ระหว่างบริเวณ 89 กับ 100 แล้วก็ extension จะอยู่ที่ 6 กับ 6918 นะครับ เราก็ limit order ลงไปเลยครับ ตามระบบที่เราเซตไว้เลย เราอาจจะตั้งสักเผื่อค่า spread ด้วยกันตกลบนิดๆหน่อยๆ ก็ take profit ก็ high เลย แล้วเราก็ให้กราฟเฉลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่ามีการ overlap มีการ rejection ลงมาบริเวณนี้อย่างรุนแรง เพราะว่าตรงนี้จะเป็น drop point นะครับ เป็นจุดเข้า sell นี่ครับ บริเวณนี้จะเป็น DP drop แต่ว่าในเมื่อ pattern เขาสร้างสนับสนุนให้ไปต่อ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ก็ปล่อยไปตามระบบ เดี๋ยวเขาก็ expansion ออกไปถึง take profit ของเราเองครับ โอเค คราวนี้เราชนะแล้วเนาะ ก็มันจะมีเทรดหลายๆ หลายๆรูปแบบอาจจะแถมให้ก่อนไป ก็เดี๋ยว pattern นี้เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้านะครับโอเค เห็นอะไรไหม ถ้าเราเข้า sell ครับ เราได้ของแน่นอนง่ายๆเลย แต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบ pattern อีกรูปแบบนึงครับ แต่จะมาสอนในคลิปต่อไปแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วก็มีคำถามอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ใต้คลิป แล้วก็เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามหรือมาพูดคุยกันใน Discord ได้เลย ทักมาที่เพจได้เลยครับ มีความรู้ฟรีๆแจกฟรีหน้าเพจครับ เพจนี้ไม่แจกซิกนะครับ จะสอนอย่างเดียวครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก